เราเห็นได้ชัดอะค่ะคือถ้าคุณพ่อไปอยู่กับเราเองเราก็คงอาจจะไม่ได้เท่านี้มีการเอ็กซ์ไซส์แขนขาอะไรอย่างเงี้ยที่ดีใจมากคือเริ่มพูดได้ ก็คือตอนนั้นคุณหมอที่ประจำที่รักษาคุณพ่อค่ะก็แนะนำว่าอีกสักระยะนึงเนี่ยคุณพ่อจะต้องออกจากโรงพยาบาลแล้วเนื่องจากคุณพ่อป่วยแล้วคือต้องมีการเจาะคอแล้วก็ให้อาหารทางจมูกอะค่ะเราก็เลยเอ๊ะก็ยังไม่มีความรู้เพราะเนื่องจากอยู่โรงพยาบาลเราก็เลยเออน่าจะให้ทางศูนย์ที่เป็นมืออาชีพอะดูแลดีกว่าก็เลยลองลองเสิร์ชหาหลายๆที่อะค่ะว่าศูนย์ไหนบ้างที่รับคนไข้ติดเตียงแล้วเราก็ลองหาที่อื่นด้วยแล้วก็ลองเปรียบเทียบกันนะคะแต่ว่าที่เราดูแล้วเนี่ยคือที่เนี่ยโอเคที่สุดเพราะว่าเนื่องจากว่าคุณหมอเองก็มีช่องเราก็ติดตามช่องของที่ศูนย์อยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย เราเห็นได้ชัดอะค่ะคือถ้าคุณพ่อไปอยู่กับเราเองเราก็คงอาจจะไม่ได้เท่านี้พาคุณพ่อมาเราก็เห็นพัฒนาการตั้งแต่ทานอาหารทานน้ำบ้างได้นิดหน่อยมีการพัฒนาการมีการเอ็กซ์ไซส์แขนขาอะไรอย่างเงี้ยที่ดีใจมากคือเริ่มพูดได้ถ้าดูแลเองที่บ้านเนี่ยต้องมีความรู้อะค่ะแล้วก็ต้องมีการเอาใจใส่ที่มากขึ้นศูนย์ที่เนี่ยค่ะเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคุณได้ดีเลยเพราะว่าที่นี่เจ้าหน้าที่ดีมากแล้วก็เอาใจใส่คุณพ่อพัฒนาการจากที่จากศูนย์ตอนนี้แทบจะแบบ แปดสิบเก้าสิบ เลยอะค่ะก็ศูนย์ Health at Home Care Center นี่เป็นทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ